ก็ครับจดหมายครับ แม่อันนั้นอยู่ไหนอะ ข้างๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ วันนี้เราเจอกันเช้าวันจันทร์นะคะที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบ เก้าโมงแล้วนะคะ แม่บ้านมาส่งลูกเนาะแล้วก็จะรอรับกลับตอนเที่ยงเลยนะคะ ทีนี้เรามีเวลาอยู่ประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆนะคะ ก็เลยคิดว่าจะมาดอนหวายค่ะเพื่อนๆนี่เราก็เข้าถนนเส้นพุทธมณฑลสายห้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกลับรถข้างหน้าค่ะ เราเข้าทางฝั่งศาลายานะคะ ไม่ได้เข้าทางฝั่งถนนเพชรเกษมนะ รถโล่งค่ะ และสังเกตว่าวันนี้รถเยอะนะคะ คนเริ่มไปทำงานกันมากขึ้นเนาะ นักเรียนนักศึกษาก็ ไปมหาวิทยาลัยกันมากขึ้นนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะกลับรถตรงนี้ละค่ะ พุทธมณฑลสายห้านี่ก็ต้องขับรถอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะขับกันเร็วเนาะ แล้วก็ไม่มีไฟแดงนะคะ ก็ขับกันยาวๆเลย ต้องระวังค่ะเพื่อนๆ ยิ่งตอนเย็นยิ่งต้องระวังเพราะว่ารถคือโรงงานมันเยอะเนาะ รถก็ออกจากโรงงานเยอะนะคะ แม่บ้านยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันที่ ตลาดดอนหวายค่ะ พอเห็นป้ายเขียวๆเนี่ยเนาะ มันก็จะเป็นซุ้มประตูทางเข้า วัดดอนหวายเลยนะคะ ก็เลี้ยวเข้าไปเลย วันจันทร์คนที่วัดดอนหวายก็ไม่มากไม่มากนะคะ แม่ค้าก็บางคนก็หยุดเนาะ เราก็เดินสบายหน่อยค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้มาได้เดือนหนึ่งแล้วมั้งวัดดอนหวายเนาะ ค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดดอนหวายเลยนะคะ
ไม่พูดเลยอ่ะ
มานั่งแพนะคะเพื่อนๆเนาะ ร้านปิดเยอะค่ะ ก็เราสั่งข้าวหมูแดงหมูกรอบริมน้ำนะ แพสุวรรณรัตน์นะ ยังโล่งๆอยู่ค่ะเพื่อนๆ ข้าวค่ะ ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าว <laughs> เดี๋ยวรอนะคะเพื่อนๆเนาะ จะซื้อเป็ดก็ไม่ค่อยชอบเป็ดในโออะ ชอบเป็ดในหนับเนาะ ที่บ้านจะชอบกินของในหนับนะคะ ค่ะเพื่อนๆข้าวหมูแดงหมูกรอบเนาะ ร้านแพสุวรรณรัตน์นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านกินก่อนใครคะ ใครยังไม่ได้กินข้าวเช้ามากินด้วยกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ เรามาถึงร้านไอติมมะพร้าวอ่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อไอติมกันเนาะ มีตั้งสิบสองรสชาติเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไปเดินดอนหวายมาเนาะ แล้วก็แวะซื้อไอติมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไอติมเอ่อมี เผือก กะทินะคะ แล้วก็มีเป็นเอ่อพอดีแสงเข้า มีเป็นทุเรียนค่ะเพื่อนๆ เผือกกะทิทุเรียนแล้วก็รวมมิตรนะ ถ้วยนี้สามสิบบาทนะคะ เจ้าดังดอนหวายเนาะ ต้องออกมาข้างนอกนะคะ จะติดกับเอ่อส้มตำริมสวนนะเพื่อนๆนะ เราลองมาชิม ทุเรียนก่อน อืม อร่อย อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ อร่อยมาก ข้างในมีลูกชิดนะ แม่บ้านเอาเป็นลูกชิดนะ ไม่เอาข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็เขาจะโรยนมสดกะถั่วมาให้เนาะ อร่อยดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องซื้อ กาแฟและ กาแฟไว้กินช่วงบ่ายๆเนาะ ดูค่ะเพื่อนๆเขาพาเด็กเล็กๆมาหัด ข้ามสะพานเนาะ <laughs> น่ารักค่ะ เด็กตัวน้อยๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ คลิปนี้เรามาเปิดถุงช็อปเนาะที่เราไปดอนหวายมาเมื่อสักครู่นะคะ ก็ระหว่างที่รอเด็กเลิกเรียนเนาะเขาเลิกเที่ยงนะ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วค่ะ แม่บ้านขี้เกียจออกไปเดินข้างนอกนะคะ ก็คิดว่ามาทำ คลิปวิดีโอรีวิวของที่ได้มาจากดอนหวายดีกว่าเนาะ อันดับแรกเลยเนาะ แต่ซื้ออันสุดท้าย มะเฟืองหวานค่ะเพื่อนๆ ทุกทีอ่ะจะลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็จะซื้อแค่ลูกสองลูกเนาะ อันนี้ ถุงหนึ่งยี่สิบบาทเองค่ะเพื่อนๆ หน้านี้นะ เดี๋ยวซื้อไปฝากน้องสาวค่ะ น้องสาวชอบมะเฟืองหวานเนาะ แม่บ้านได้ข้าวเหนียวมะม่วงมาฝากสามีค่ะ เขาชอบกินเนาะ แต่ว่าแม่บ้านคงไม่กินแล้วค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปหาหมอนะ เจาะเลือด เนี่ยค่ะ มะม่วงเจ้านี้ก็อร่อยนะคะ อันนี้เป็นสีชมพูกับสีเหลืองขมิ้นเนาะ สีแดงนี่ส่วนใหญ่เขาก็จะทำมาจาก อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าเขาทำมาจากไอ้ไม้คลั่งคลั่งหรือเปล่านะคะ อันนี้สีสีออก ออกแดงอ่อนๆ ออกชมพู ชมพูแดงนะคะ ก็จะมีแพ็คสี่สิบ แพ็คห้าสิบ แพ็คหกสิบเนาะ อันนี้แพ็คสี่สิบบาทนะคะ มีอายุแล้วก็จะทานของพวกนี้มากไม่ค่อยได้เนาะ เมื่อก่อนนี้เป็นกินเป็นกิโลนะคะ ทุเรียนนี่กินแบบว่า สองคนกับสามีกินแบบว่า ลูกหนึ่งอะ ครึ่งวันหมดนะเพื่อนๆ ชอบทั้งคู่นะคะ ทุเรียน เดี๋ยวมาดูต่อไปค่ะว่าเราได้อะไรมาบ้างเนาะ ได้ไม่เยอะหรอกค่ะ นี้แค่มาทานข้าวนะ จริงๆอยากซื้อเป็ดกลับบ้าน แต่ว่าเป็ดเขาไม่ขายนะ ร้านในหนับเป็ดในดอนหวายวันจันทร์ส่วนใหญ่จะหยุดนะคะเพื่อนๆ ต้องออกมาซื้อตรงถนนบรมราชชนนีขาเข้านะ จะก่อนถึงมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายานิดนึงนะคะ จะมีเขาจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดในหนับนะ ตรงนั้นนะไปซื้อได้นะคะ เมื่อกี้ผ่านก็เห็นรถจอด เข้าไปเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดกันเยอะอยู่นะคะ เอ่อ อันนี้ลูกชายชอบค่ะ กล้วยกรอบค่ะเพื่อน กล้วยอบกรอบเนาะ แล้วก็แม่บ้านอยากได้ เขาเรียกว่ามะม่วงพันแม่ลูกดกค่ะ เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะ ก็ไม่ถึงกับเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะ เห็นไหมคะบอกนะ กินกับน้ำปลาหวานหรือว่าใส่น้ำพริกนะคะ จะอร่อยมากเลย แล้วก็ขาดไม่ได้ค่ะ แกงหน่อไม้ใส่หอยค่ะ เป็นแกงโบราณนะ แกงคั่วนะ แกงกะทินะคะเพื่อนๆ เจ้านี้ก็จะมีแกงบอนนะคะ มีพะโล้นะ แล้วก็มี พวก แกงไทยนะคะเพื่อนๆ ผัดอะไรเงี้ย นะคะ ของ กับข้าวโบราณเนาะ นี่เราได้มาแค่นี้เองเหรอ อ๋อ แล้วก็แวะกิน ไอติมเนาะ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆมาบ้านนั่งรอลูกเนาะ ริมคูน้ำนะคะ ลมพัดเย็นค่ะตาจะหลับ ตรงนี้ก็จะติดกับสนามเทนนิส เด็กเข้ามาเล่นเทนนิสนะคะเพื่อนๆ แต่ร้อนเนาะเล่นตอนเนี้ยเนาะ สิบโมงสี่สิบนาทีค่ะ ดอกคูณหน้าคณะที่ลูกเรียนอยู่ค่ะเพื่อนๆ ออกเต็มสวยเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อชานมกินก่อนเนาะ คงไม่กินกาแฟเอาแค่ชาพอหมาน่ารักมาก ลูกเลิกค่ะเพื่อนๆอีกยี่สิบนาทีเนาะ อยากกินชาเย็นปั่นนะคะ แต่เขาไม่มีค่ะ นั่งตรงนี้มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นช่องลมเนาะ สบายสบายค่ะ ลมเย็น ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วเพื่อนๆ แล้วก็มารอ เค เอฟ ซี นะคะ เพื่อนๆสั่งไปสองชุดเนาะ ก็รอประมาณสิบนาทีค่ะ เขาบอกว่าต้องรอไก่แซ่บ ตอนนี้เปิดใหม่นะคะ มันเป็นขาย เค เอฟ ซี แล้วก็มีคาเฟ่เมซอนด้วยเนาะ ใกล้ๆแถวบ้านค่ะเพื่อนๆ แล้วก็รอเนาะ สั่งไปสองชุดชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ แล้วก็สั่งเป็นโดนัทกุ้ง แล้วก็สั่งมันบดไปค่ะเพื่อนๆ ก็รอแป๊บหนึ่ง เรื่องหวานค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้กินนานมากๆ เดี๋ยวจะลองกินดูเนาะว่ามันหวานไหมนะ